สวัสดีครับ อัตลักษณ์ของชาวสวนกุหลาบ เป็นผู้นำ รักเพื่อน นับถือพี่ เคารพครู กตัญญูพ่อแม่ ดูแลน้อง และสนองคุณแผ่นดิน
ปึ๊บครับพี่ต้อยประวัติศาสตร์ของสวนกุหลาบ
ภาพประวัติศาสตร์ที่เรามองเห็นอยู่ในสวนกุหลาบอยู่เสมอเสมอ
เออ
ในหลวงรัชกาลที่ 9
เออ
อ่า
ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเสด็จเปิด
เออ
อนุสาวรีย์
เออ
อ่า
รัชกาลที่5ปี 2537
เปิดตึก 100 ปี
แต่
อ่า
นั่นแหละก็แล้วอีกอย่าง
ใช่ไหมพี่ แล้วก็เล่นโขนที่สนามบอล
เนี่ยเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลาคือภาพยักษ์ทศกัณฐ์
เออ
แล้วเขาเป็นประเภทเป็นคนที่ประเภท
ผมเป็นเสนา
นี่คือ ฮะ
ผมเล่นเป็นขี้ข้ายักษ์ขี้ข้าไม่ได้เป็นทศกัณฐ์
มานี่ก็อ้าวแล้วใครเป็นทศกัณฐ์วะ
อืม
ทศกัณฐ์นี่มีสองคน
แล้วนี่ตาเขาละ
อ่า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 
คนเล่นทศกัณฐ์นี่มีสองคนทศกัณฐ์จะมีคนที่เป็นตอนนั้นมันจะมีเล่นหลายตอนนี่มันจะมีทศกัณฐ์ตอนจีบ
อืม
ลำแบบว่าจีบหญิงตอนคนหนึ่งเจอเอวบางร่างน้อย
อืม อ๋อเออใช่ใช่ที่
ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าใครเล่น แต่ว่าคนที่เล่นเป็นทศกัณฐ์ภาคลบเนี่ยก็คือเป็นรุ่นผม
อืม
ชื่อปริญญา
อืม
อืมเออ
แล้วทำไมถึงชื่อยักษ์เออตัวเราทำไมถึงชื่อยักษ์
ผมใช่ไหมก็ตอนนั้นผมเล่นเป็นเสนาเป็นแบบว่าประมาณยักษ์ขี้ข้าอย่างเงี้ยพี่แล้วก็อยู่ชุมนุมเชียร์พี่เขาบอกเขาเลยเรียกคนที่เล่นโขนเป็นยักษ์
เออ เออ
อืม
เขาเลยตั้งชื่อผมว่ายักษ์คนชอบคิดว่าผมชื่อยักษ์เพราะผมตัวใหญ่
แล้วจริงๆชื่ออะไร
อืม
ผมจริงๆชื่อเล่นจริงๆอ่ะชื่อโตชื่อคมสันเนี่ยแหละฮะ
เออ เออ เพิ่งรู้เนี่ยเรียกไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ตลอด
นี่ไงถึงได้ใช่ไรแล้วตกลงยักษ์แบบไหน
ฮะ
คุยกันถึงประวัติศาสตร์ตรงช่วงนั้น ที่เห็น
ไปสมัครหรือว่าเราเป็นอยู่แล้วเออ
สมัครโขนใช่ไหมพี่
เออ
ตอนนั้นเขามี เขาก็จะบอกว่าจะมีในหลวงเสด็จมาที่สวนกุหลาบแล้วก็จะมี
เออ
เล่นโขนรับเสด็จอะไรเงี้ยก็
ใครใครก็ได้
ใครก็ได้เราก็ไปสมัคร
แล้ว เอาว่าเราเป็นตัวเขาเรียกตัวกระเลวกระลาด
ใช่ตัวเร็วกว่าลาดยักษ์เลย
<laughs>
แล้วก็ต้องมาฝึกตอนปิดเทอม
เออหาเร็ว
ประมาณแบบว่า ขี้ข้ายักษ์อ่ะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรอ่ะเออ
เออ หาเร็วเนี่ยเพราะทหารพวกทหารเร็วไอ้พวกใส่หมวกแดงยืนในฉากเออ
หาเลวอ่ะ หัวไม่มียอดอ่ะหัวเป็นธรรมดาอะไรเงี้ยพี่ก็เต้น
อืม อืม
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็ฝึกเป็นเดือนเลยนะ
เลย
อืม
ต้องมาฝึกแบบว่าเป็นเดือนเดือนฝึกที่หอประชุมสวนกุหลาบรำลึกสมัยก่อน
คือตัวยักษ์สมัยก่อนเนี่ยเยอะถ้าทำไมเหลือเราคนเดียวที่ชื่อยักษ์วะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เออเพราะทุกคนก็
ไม่ได้แล้วตอนนั้นใครอะครูฝึกครูฝึก
ใครฝึกให้
ครูฝึก
จากกรมศิลป์ป่ะ
โห จากกรมศิลป์
ใช่ไหม
พี่อาจารย์ ดังอ่ะมีคนหนึ่งคนสอนยักษ์เนี่ยผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วแต่ว่าผมเคยเจอแบบว่าเวลามีโขนกรมศิลป์อะไรอย่างเงี้ย
แต่คราวนี้สวนกุหลาบจัดเนี่ยต้องมีการประสานกับครูกรมศิลป์ถูกป่ะ
ใช่ใช่เป็นกรมศิลป์มาสอน
แล้วก็คราวนี้ครูสวนกุหลาบอะที่ประสานคือครู
จำชื่อไม่ได้ฮะ
เหรอ
จำไม่ได้อืม แต่ว่าคนที่เล่นเป็นนางสีดาเนี่ยเป็นครูโรงเรียนเรา
เอาเหรอ
อ๋อ ครูเลยเหรอ
ครูเลยครูเลยสักคน
ไม่ อ๋อใช่เพราะเราไม่มีผู้หญิงนี่หว่า
ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่จริง
ครูเลย
ฮะ
เราเนี่ยนะไม่มีผู้หญิงพี่เอาอะไรมาพูด
สวนกุหลาบเนี่ย
สมกุหลาบเนี่ยแหละ
อ๋อใช่เราไม่มี
ไม่มีผู้หญิงได้ยังไงพี่เอาอะไรมาพูด
เราไม่มี
รุ่นผมเป็นร้อยรุ่นผมเป็นร้อย เป็นร้อยแน่ๆ
อันนี้แต่งจริงเนี่ยเหรอ
เราไม่มีผู้หญิงแบบนั้น
ฮะ แบบไหน
ผู้หญิงแท้ๆเรามี LGBT
พี่บอกว่าเขาไม่แท้เขาก็เถียงพี่ตายนะ เออ
ใช่เดี๋ยวนิดหน่อยแม่งโวย
เออ
เออ
เฮ้ยแต่ผู้หญิงสวนกุหลาบนี่ประเภทว่าโอเคเลยนะ
แต่สวยนะเอาแต่สวยนะเอา
ไม่ใช่สวยอย่างเดียว
ฮะ
สุภาพเรียบร้อย
เออ
เมาให้ตายห่าก็สุภาพ
เออ
ก็เป็นคนคนไปบ้างผมว่าแต่ส่วนใหญ่เรียบร้อยส่วนใหญ่เรียบร้อย
นะสวนกุหลาบเด็กสวน
ใช่เขาไม่เรียกกระเทยควายอ่ะ
<laughs>
กระเทยสุภาพ
สวยด้วยเอา
เอ้ยกูเคยเจอนะ
แต่ผมอยากจะเติมเรื่อง
อ่ะ
อ่า
ที่พี่สงสัยว่าเต้เล่นตัวยักษ์กันตั้งหลายคนแล้วทำไมยังชื่อยักษ์อยู่คนเดียว
เออทำไม ใช่ใช่
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องโขนเรื่องเดียวก็ได้
อืม
เหรอ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องโขนเรื่องเดียวก็ได้มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องแบบ
ตัวใหญ่
เครื่องอะไรที่มีอยู่
อ๋อ
ไม่ใช่แค่เครื่องโขนอะ
อ๋อเครื่อง
เครื่องเครา
เครา
เออ
เครื่องเครา
เอาต้องดูไหมต้องดูไหม
ใช่อันนี้มันอันนั้น
ไม่มีที่พี่มีสมัยนั้นเขาไม่ได้รักพี่เขาไม่ได้บอกว่าตั้งชื่อจากเครื่องเครา
เอาละ
แต่มันก็ต้องมีข่าวลงข่าวลืออะไรบางอย่างที่ทำให้ชื่อนี้ยังอยู่อ่ะ
ไม่
เออ
เพราะคนเล่นเป็นยักษ์เป็นอย่างน้อยเป็น20ตัว 30ตัว
คนทำไมไม่เรียกยักษ์ทุกตัวเออ
เยอะแยะทำไมยังชื่อยักษ์
เออ เหลือคนเดียว
ทำไมยังชื่อยักษ์อยู่
20 กว่ายักษ์
เออ
จะบอกว่าตัวใหญ่ นี่ก็ไม่ได้ใหญ่สุดในโรงเรียนนะ
ใช่
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ไอ้ที่เป็นยักษ์ก็จะเป็นใหญ่กว่านี้อีกเออใช่ไหม
เออเออ
เฮ้ยแต่ ฉายานี้มัน
ฉายามันมักไม่โกหก
ไม่ตรงอ่ะ
ใช่ไหมชื่อโกหกได้
อืม
คนชื่ออ้วนอย่างตัวผอมก็ได้แต่ฉายาไม่เคยโกหก
เออ เออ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 
ฉายาจะเป๊ะฉายาจะเป๊ะ
แต่รุ่น84นี่มีคนวันนี้ไม่ได้มา ฉายาแม่งคือไอ้โค้ง ทางนี้ชื่อเล่นไม่ใช่เลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโค้ง
โค้ก
อยู่บ้านนี่ชื่ออื่นแต่มาอยู่สวนกุหลาบแม่งชื่อไอ้โค้ง
ชอบกินโค้ก
โค้งโค้ง
โค้กอ๋อ
โคคาโคล่าคาโคล่า
โค้งมวย
เพราะที่ผมมั่นใจว่าฉายานี้ต้องในห้องน้ำ ก็เลยคิดว่าเรื่องพี่ยักษ์นี่อาจ
ไม่ใช่เลย
ในห้องน้ำเป็นไง
จะห้องน้ำหรือเปล่าเหมือนกัน
เออ
เนี่ยไอ้โค้งอะแม่งได้ฉายามาเพราะไปเข้าห้องน้ำอะแม่งไป
ไอ้ยักษ์นี่ห้องน้ำได้ป่ะ
ไม่มี
ฮะ
ห้องเชียร์ห้องเชียร์
สมมติเราลองนึกจินตนาการเหตุการณ์พี่
เออ
สมมติว่าพี่ยักษ์เข้าห้องน้ำอยู่แล้วเพื่อนหนึ่งเข้าไปเฮ้ยยักษ์ยักษ์เฮ้ยยักษ์
อืม
อย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็บอกเฮ้ยมันเป็นยักษ์เป็นยักษ์เออ
ก็ไม่ได้ทักธรรมดาเฮ้ยยักษ์ยักษ์เฮ้ยยักษ์หรือเปล่า
อันนี้ชัดเจน
เออครับ
มีรุ่น82คนดังมากเลย
ครับ
ดังระดับประเทศ
ครับ
ที่เราเรียกเอา
พี่ อย่าระบุชื่อดิครับ
เขาเรียกว่าอากูเนี่ย ชื่อเล่นในรุ่นเขาชื่อยาว
สูง
แต่เวลาผมเข้าห้องน้ำ
ยาว
ตัวสูง
ด้วยเนี่ยผมจะสงบพี่ยาวจริง
พี่เห็นแล้วจริงเหรอ
โอ้โห เรียนด้วยกันมา ตั้งแต่ศูนย์กุหลาบยันนิเทศจนกระทั่ง เนี่ยแม้กระทั่งหลังๆมาแกแบบนี้
พี่ปีละลาบละล้วง
ไม่เวลาเข้าห้องน้ำไม่มีใครกล้าแต่มนพ กล้าเพราะดึงเข้าไปจริงเพราะบอดี้การ์ดเยอะ
ถ้าไหนๆพี่พูดแล้วผมพูดด้วยก็ได้
ได้
ผมเคย
เคย
อยู่ฟิตเนสเดียวกับแกครับ
เห็น
แล้ว
ชัด
เอ้ยชื่ออะไร
พี่พอบอ เวลาเข้าห้อง locker room แกไม่ค่อยแกฝรั่งครับ ผมขอ confirm ด้วยครับ
เห็นนะ ผมเนี่ยเทศเนี่ยผมชะโงกโอ้โหใช่เลย
ผมไม่ได้จะโง่เลยครับผมเห็นตรงนี้ผมแบบ
นี่คือฉายาของแท้ เอาจบตรงฉายาดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
เราเริ่มจากยักษ์จบไปยาว
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ครับเด็กสวนครับเด็กสวนเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ได้ชื่อต้อยนะ
ฮะ
ไม่ได้ชื่ออันนี้ก็ไม่ชื่อต้อยนะ
ชื่ออะไร จ้อยอ๋อ
อ๋อ ผมจ้อยอยู่แล้ว
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยพี่พอบอหันมาหาพี่ หลังจากพี่มองทางโน้นแล้วพอเขามองพี่ก็เลยกลายเป็นจ้อย
โอเคโอเค
คนเรียกเขานิเทศเปลี่ยนเป็นต้อย อยู่กุหลาบต้อยต้อย
จากจ้อยเราเป็นจ้อย ไม่ใช่แต่มันไอ้นี่แม่งไอ้แก้วมันเรียกเลยนะ เรียกว่าอะไรนะ
ต้อยแหก
ต้อยแหกนี่คือฉายา
ต้อยแหก
โอเคโอเค
โอเคครับ
ยินดี
คือฉายาสุกุหลาบที่เราสงสัยว่าเฮ้ยมันยักษ์ได้ไงวะ ตอนนี้ก็คงจะไขข้อข้องใจได้แล้วครับ ตกลงจ๋องชื่อจริงชื่อเล่นจริงๆว่าอะไร
ไม่เปิดเผยได้ไหมพี่
ทำไมอ่ะ
มันชื่อนี้คุ้นๆมานานแล้ว
แล้วใครเป็นคนตั้งมันมาได้ไงจ๋องเนี่ยมาได้ไง
คือเรื่อง
สมัยเรียนหรือว่าสุกุหลาบ
สมัยเข้าสวนกุหลาบเลย
เหรอ
คือ ตอนนั้นมันหลังจาก เราไปเข้าค่ายวิชาวุธก่อนเปิดเทอมเสมอใช่ไหมพี่
อ่า อ่า อ่า
คือพอวันอาทิตย์เรากลับมาวันจันทร์เราเปิดเรียน
อ่า
ผมอยู่สีเหลือง
อ่า
แล้วก็ ทำกิจกรรมอะไรตามที่เขาทำกันแล้ว ต้องส่งกิจกรรม รวมกลุ่มของสี
อืม
ทำเป็นละครแบบเล่นแล้วผมเป็นคนพากย์เลยแล้วมันก็แบบ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เสียงแม่งแตกหนุ่มคืนนั้น คือแล้วผมเป็นคนเขียนบทอ่ะผมเป็นคนที่จะพากย์ได้ดังนั้นคนอื่นแม่งพากย์ไม่ได้
เออ อืม
แม่งเลยต้องทนพากย์ท่ามกลางเสียงแหบแห้งนั้นเสียงแม่งก็ออกทุเรศทุเรศเสียงแล้ว
เสียงดังหนุ่มมันจะฟังไม่ได้มันเป็ดมันเป็ด
ฟังไม่ได้เลย
มันเป็ด
แล้ว คืนนั้นผมเลยชื่อไอ้แหบ
อ๋อมีชื่อแหบก่อน
ผมชื่อไอ้แหบ ชื่อไอ้แหบอยู่จนแบบเข้าเรียนม.1
อ่า
วันแรกก็ชื่อไอ้แหบ
เออ
วันที่สองยังชื่อไอ้แหบ
เพื่อนเจ้าเลยไอ้แหบไอ้แหบ
ชื่อไอ้แหบชื่อไอ้แหบซึ่งผมรู้สึกว่าแม่ง แม้ว่าเราจะชื่อทางบ้านที่เราอาจจะไม่อยากเปิดเผยแต่ก็ ชื่อแหบแม่งไม่ไหวเหมือนกันนะแต่โดยยังไม่ทันคิดว่าจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรเนี่ยผมมีพี่เป็นญาติกันเรียนอยู่103อยู่ม.5หรือม.1
อืม
เห่อพี่คือแบบเป็นพี่ไอดอลเราอย่างเงี้ย ก็เราแบบพาเพื่อนๆที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันตอนพักกลางวันเนี่ยไปหวัดดีพี่เรา
อืม
ที่ชุมนุมคณิตศาสตร์ พี่คนนั้นแหละรุ่น103ชื่อพี่จ๋อง
อ๋อ
แล้ว พอแนะนำเพื่อนว่าพี่ชื่อพี่จ๋องเนี่ย มันรู้สึกเป็นที่ขบขันมันก็เดินกลับมาจากคณิตศาสตร์กลับมาตึกห้าเนี่ยมันก็ล้อเราจ๋องจ๋องจ๋องซึ่งผมรู้สึกว่า
เออ
ชื่อนี้ก็ดีกว่าชื่อแหบเนาะ
เออ
ก็เลยปล่อยไว้ให้ชื่อจ๋องไปโดยปริยาย
โดยปริยายแล้วก็ happy กับชื่อนี้
ก็ happy ดีกว่าชื่อแหบ
เพราะเป็นชื่อไอดอลเราด้วย
อันนั้นก็เป็นเหตุผลที่น้อยกว่าไอ้แหบครับ
ใช่ไหม ส่วนนี้เออ
คือกลัวชื่อแหบมากกว่าก็เลยชื่อจ๋องมาตั้งแต่บัดนั้นแล้วก็เลยไม่ได้
<laughs> ทุกวันนี้จนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ไอ้ตึงจริงๆแล้วชื่อเล่นจริงๆมันชื่ออะไร จำได้ไหม
ตอนสมัยอยู่บ้านเนี่ยเขาเรียกพง
พงไอ้พงอ่า
ไอ้พงไอ้พงชื่อเต็มชื่อพีรพงษ์ไง
อ่า
ต่างจังหวัดก็เรียกไอ้พงไอ้พงง่ายๆพอมาเรียนสวนกุหลาบสิครับพี่น้อง
อ่าแล้วตึงมาจากไหนวะ เออ
ช่วงนั้นก็มี
มต้นมหนึ่งเลย
ม .1 สิครับบรูซลีมันจะบุกกรุงโรมไงครับจำได้ไหมครับ
ไอ้หนุ่มซินตึงอ่า
ไอ้หนุ่มชินตึงบุกกรุงโรมไงครับโอ้โหแล้วหน้าผมก็แบบแนวแบบ
เออเออเออ
ขุนจ่าเลยอะจีนอกันมาเลยทีเดียว
เออ
นะครับก็เลยเรียกเป็นตึงแล้วตอนหลังนี่มายิ่งสำรับหนักเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ พอเริ่ม ถ้าจำไม่ผิดนะ14 15อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เริ่มเป็นคนเดินสายรับจำนำให้เพื่อน
อ๋อ
เพื่อนหน้าบาร์ไงแต่มีทอง
แต่เขาเรียกซินตึงตึงหรือตึงสมัยตอนนั้น
ตึงนี่ตึงเนี่ยตึงของเนี่ย
ไม่ใช่ เออไอ้หนุ่มซินตึงมาเรียกซินตึงไอ้ซินตึงหรือว่าเรียกตึง
เรียกตึงเฉยๆแล้วตึงตึงตึงตอนแรกก็ทินตึงทินตึงอ่ะตอนแรกอะไรก็เป็นตึงเฉยๆ
อ๋อเออ เออ
แล้วตอนม.4 ม.5 ม.6อะไรเงี้ย
เออ
ผมนี่ก็ ค่าหัวคิว50
รับ
บาท100ก็ไปแล้ว
รับจ้างเพื่อนตึง
เพื่อนตึง
เข้าลงตึงเข้าลงตึง
แบบประชาชนเราไงลายมือเราใช่ไหมต้องปั๊มหัวนิ้วมือ
อ่า เพราะลงแล้วจนนั้นเขาเรียกลงตึง ใช่ป่ะ
ชื่ออะไรว่าเจี๊ยบเจี๊ยบแถวปากคลองอ่ะเจี๊ยบเฮงหลีเจี๊ยบอะไรอ่ะ
เออ
มันจะมีรถจะด้าน ด้านนู้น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 
เออ
สนิทกัน
ก็เลย
ก็เป็นตึง
รับจ้าง เพราะลงแล้วจนนั้นเขาเรียกลงตึงก็เลยไปยิ่งตึงกลาย
ตึง ตึงก็ไปใหญ่แล้วจึงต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 ึงเลยตึงตึงเลย
เป็นตึงตึงเลย อ่า ไอ้พงไม่มีใครเรียกแล้วไม่รู้จักแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแต่ไอ้ตึงนี่อ๋อ
แต่ถ้ากลับบ้านเชียงรายอะไรเงี้ยก็
เนี่ย
ยังพงอยู่แม่เรียกพงไง
ยังพงอยู่ อ่า
แต่ถ้าตึงบ๊อบนี่แสดงว่า
แล้วทำไมพี่ไม่เรียกตึงพี่เรียกไอ้เฮียตึง
อันนี้เด็กเทพ
<laughs> ไอ้เฮียตึงไอ้เฮียตึงนี่
นั่นพวกเด็กเทพเด็กเทพ นั่นพวกเด็กเทพแล้ว
โอเคขอบคุณครับบอลเท่าไหร่เนี่ย
2-1